ป้ายครับ วันนี้วันสำเร็จครับของที่
โอ้ยชดช้อย
นี่ครับ
ชดช้อย
ชดช้อยด้านดูนะครับ
เมียมาแล้ว
ชดช้อย
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเดี๋ยวเผื่อได้อีก
ก่อนพี่จะตาย พี่ถามอะไรคำนึง
ทำไมจ๊ะ
มึงรักกูเนี่ย
อย่าเพิ่งเป็นอะไรพี่ อยู่กับเมียก่อนนะพี่หลงชาย
ฟังผัวชี้ ให้ชัด เป็นคำดำรัส จอมราช ไปตามลูกชาย มารับใช้ชาติบอกมันอย่าขัดข้องคุณ ลูกชายทั้งสามไปตามกลับให้เขา มารับ ราชการ สืบต่อจากพ่อหลวงชาญ บอกมัน อย่าหวั่นว้าวุ่น ช้อน พี่ไม่ไหวแล้วช้อน
พวกเบาไทย อยู่ในน้องจะพา ตามหมอให้ที มานั่งทำไม
ช้อน
ทำไมหนูไม่ตามหมอล่ะ
ไม่ต้อง
ไปสิ
ไม่ต้องเลยช้อน
หนูชาย
ไม่ทันแล้ว
ไม่นะพี่
ไม่ทันแล้ว
พี่อย่าเป็นอะไรนะ
บอกเมียจ๋า ฟังทางนี้ หมอคง หมดที่ยืดหยุ่น
ไม่นะพี่อย่าเป็นอะไรนะ
ฟังผัวสั่งเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนผัวจะตาย หลับตา ห่วงเมียและลูกอยู่ทุกเวลา พี่ปรารถนา นำนุน
พี่หลงชาย
พี่มีลูกชาย ตั้งสาม อยากให้ทำตามประสงค์ วิญญาณของพ่อ รออยู่ในโลก บุญคงช่วยส่ง ไม่สูญ ให้ลูกมันบวช รักบาป ผัว จะได้ รับ ส่วนบุญ
พี่อย่าไปเลยนะพี่
ไปตามลูกชาย
ที่ชันชนแล้วครับ
ให้มันไปประลอง แล้วบอกมัน ให้บวช
และแล้วดวงวิญญาณ ของหลวงชาญก็หลุดลอยจากร่างไอ้สิงสถิต อยู่ที่ป่าช้าวัดสิงห์ทองครับพี่น้อง ไปไม่กลับกลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ทุกคนก็ต้องไปครับไม่ว่าคนดูหรือลิเกแต่ที่แน่ๆตอนนี้ลิเกเสร็จไปหนึ่งแล้วพี่น้อง
ขอให้ดวงวิญญาณของพี่ ไปสู่สุคติภพนะจ๊ะ ฉันสัญญา ว่าจะสานต่อความฝันของพี่ คงให้ลูกไปเป็นทหารให้ได้ ฉะนั้นพวกเธอจงฟังฉันเจ้าค่ะ จงอยู่ช่วยฉันจัดการเรื่องศพพี่หลวงชาญ ส่วนเธอทั้งสองคนจงรีบเดินทางไปที่สำนักดาบนำจดหมายจากฉันไปส่งให้ถึงมือของลูกชายทั้งสามคนเจ้าค่ะเร็วที่สุด รีบไปสิ
นี่ครับ
ไปช่วยพี่หลวงชาญก่อน
แล้วใช้คนใช้ครับนี่ช่วยประคองร่างครับช่วงนี้ผู้หญิงไม่ค่อยห่างตัวเลยครับนี่ อ้าวน้องเอ็กซ์รับรางวัลก่อนเอาใจใช่ป่ะนะเอาไม่ใช่ขอโทษด้วยครับพี่หนูไม่ใช่พอแล้วแค่นี้ ย้อนกลับมาทางด้าน